อิบนุตัยมียะฮ์กับอิบนุฮัมบัล พี่น้องฟังให้ดีนะครับ อิบนุตัยมียะฮ์กับอิบนุฮัมบัล ติดคุกเหมือนกันไหม อ่า อันนี้ก็เป็นประเด็นคำถาม อิบนุตัยมียะฮ์กับอิบนุฮัมบัลติดคุกเหมือนกันไหม พี่น้องครับ ในแง่ติดคุก ติดเหมือนกัน แต่ในแง่ ข้อหาในการติดคุก คนละเรื่องกัน พี่น้องฟังนะครับฟังให้ดีฟังให้ชัดฟังให้ถนัดถนี อ่า อิบนุตัยมียะฮ์ คนเกิดในปีหกร้อยหกสิบเอ็ด ศตวรรษที่เจ็ด เสียชีวิตในปี แปดร้อย ยี่สิบแปด เจ็ดร้อยยี่สิบแปด อายุหกสิบเจ็ดปี อิบนุตัยมียะห์ติดคุก และก็ตายในคุกนะ อ่าติดนานเลยติดติดติดจนกระทั่งตายเลย ติดคุกตายในคุกข้อหา ไปให้การเสด็จลงมาของอัลลอฮ์ ด้วยเพลอเพลิน กับพูด บรรยายบนมิมบัร ในการอ่านคุตบะห์วันศุกร์ ในประเทศซีเรียดัมเชก อ่านไปอ่านมายกหะดีษมุตะชาบิฮะห์วายะตะนัซซะลุร็อบบุนากุลไลละตินอิลาสมาอิดดุนยาฮีนะยับกาซุซุลไล กานูซูลิฮาซา พระเจ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสด็จลงมาทุกค่ำคืนเหมือนกับฉันลงจากมิมบัร นั่นคือประโยชน์คำพูด ที่แกพลาดก็คือกานูซูลิฮาซาเช่นเช่นการลงนี้แหละ การลงของฉันนี่แหละพร้อมกับแกเดินลง เดินอาก้าวลงจากมิมบัร คำพูดแกตรงนี้ ถูกฟ้องด้วยคนที่เป็นมะมุมจำนวนเป็นพันเป็นหมื่นคนเป็นประจักษ์พยาน ซึ่งตอนในในเวลานั้น ประเทศซีเรียอยู่ขึ้นตรงกับประเทศอียิปต์ เป็นยุคสมัยกอดีชื่ออิซุดดีน ซึ่งมีความอาเลมรอบรู้มากกว่าอิบนุตัยมียะห์หลายเท่าตัว ก็ยังเห็นคุณค่าของอิบนุตัยมียะฮ์อยู่นะบอกให้อิบนุตัยมียะฮ์รอญะคำพูดตัวเองเสีย แต่คนมันดื้อ ไม่ยอมรอญะ เลยอิบนุตัยมียะฮ์ถูกขังจนกระทั่งตาย เข้าใจนะครับ ส่วนอิบนุฮัมบัล ฟังนะครับอิบนุฮัมบัลก็คืออัลมัด เบนมุฮัมมัดเบนฮัมบัล อิบนุฮัมบัลนี้เป็นอุลามะ อ่ะถ้าเกิดจะบอกปีเกิดก่อนอิบนุฮัมบัลนี้เกิดในปีฮิจเราะห์หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นั่นอิบนุฮัมบัล ยุคซะลาฟุสซอเลห์ อิบนุตัยมียะห์ล่ะยุคซะลัฟไหมไม่ใช่ อิบนุฮัมบัลนี้ อ่ะ เกิดในปีหนึ่งร้อยหกสิบสี่ในยุคซะลาฟุสซอเลห์ เสียชีวิตในปี สองร้อยสี่สิบเอ็ด ก็ยังอยู่ในยุคซะลาฟุสซอเลห์อีก อิบนุฮัมบัลนั้นติดคุก ข้อหา ไม่ยอมสอนลูกศิษย์ตามความต้องการของ กษัตริย์ในสมัยนั้น ของอามีรุลมุมินีนในสมัยนั้น ที่ เข้าใจ ผิดผิด ด้วยบังคับเอาอำนาจบังคับบรรดาคนรู้ให้สอนลูกศิษย์ว่าอัลกุรอานคือมัคลุก แต่อะห์มัดอิบนุฮัมบัลยืนหยัดยืนยันบนความเป็นจริงสอนไม่ได้แบบนั้นจะให้เกิดฟิตนะห์ถ้าสอนทำให้เกิดฟิตนะห์ทันที แกก็เลยยืนหยัดบนความเป็นจริงอัลกุรอานคือกะลามุลลอฮ์ กษัตริย์ไม่พอใจนั่นแหละที่มาของการของการติดคุกของอะห์มัดอิบนุฮัมบัล สิบแปดเดือน ติดคุกไม่ใช่ชั่วชีวิตนะ อ่าและคนที่สั่ง ให้ขังอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัล วัยสามสิบกว่าปี อายุ อามีรุลมุมินีนสามสิบกว่าปี หลับแล้วก็ยาวเลย ภรรยาตัวเองปลุกตอนเช้าไม่ตื่นแล้ว ตาย เลยการติดคุกคนละประเด็นกันอิบนุตัยมียะห์ความผิดทนโทษอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลไม่มีความผิดในการติดคุก และความรู้คนละระดับอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลอุลามะมุจตะฮิดุน มุจตะฮิดมุตลักลูกศิษย์ก้นกุฏิอิหม่ามชาฟีอีคนที่จำหะดีษพร้อมกับสายรายงานถึงแปดแสน ในขณะที่อิบนุตัยมียะห์ ความรู้มุจตะฮิดไหมไม่ใช่อุลามะตัรญะห์ไหมก็ไม่ใช่ เห็นไหมครับ คนละเรื่องกัน อ่า ถ้าท่านสังกัดมัซฮับอิหม่ามอะห์มัดไม่มีใครตำหนิท่าน เพราะอยู่ในสี่มัซฮับอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ แต่ถ้าท่านสังกัดมัซฮับ สังอ่าอ่ามัซฮับที่ห้าก็มัซฮับอิบนุตัยมียะห์หรือมัซฮับวะฮบีเนี่ย ท่านตายแล้วเป็นร้อยปีเพื่อนยังประนามอยู่ตรงนั้นแหละทำไมทำไมล่ะเพราะท่านดอลลาร์ล่ะ เข้าใจไหมครับ อ่าพี่น้องลองนึกดูความบารอกัตของอุลามะมุจตะฮิด ตอนมีชีวิต เสียงกระชอนหอมหวน เสียชีวิตไปพันกว่าปียังหอมหวนอยู่ตรงนั้นแหละ ชาวโลกยังเอ่ยยังยกย่องยังเทิดทูน ยังให้ความสำคัญ กูโบเขาเซียรอห์ไม่ขาดสาย ในขณะที่ละทิดอลาละ ละทิมุจัสซิมะละทิวะฮบียะห์ เหม็นยังไม่ทันตายที เหม็นแล้ว อ่าอย่าว่าแต่จะหอมเลยเหม็นยังไม่ทันตายตายแล้วเพื่อนประณามไม่สิ้นสุด เพราะเป็นลัทธิดอลลาร์ละ เลยพี่น้องต้องระวังอย่าให้บุตรหลานของท่าน ถูกลัทธิจอมลวอาจอมลวงโลก มาปั่นสมอง อันตรายครับ อ่าใครก็ตามที่สังกัดลัทธินี้ฟันธงได้เลยว่าคนคนนี้ ยังไม่ชัดเจนในเรื่องศาสนาโดยเฉพาะเรื่องอาเกดะห์จะยะฮีไปจนตาย เพราะลัทธินี้ห้ามเรียนวิชาอุซูลตั้งแต่ต้นเมื่อไม่เรียนก็ย่อมไม่รู้เมื่อไม่รู้ก็ย่อมมั่วนี่คือความจริง อ่าเราอยู่แบบเดิมวิชาการเดิม อาเกดะห์เดิมๆที่ไม่มีการขีลับในบรรดาอะห์ลิสซุนนะห์ทั่วโลก อัลลอฮ์มีปราศจากที่ปราศจากทิศในขณะที่อาเกดะห์มุญัสซิมะห์สมุนของมันยังตามไม่ยังตามไม่ถูกไม่รู้จะตามใคร อ่าไอ้ลิงคังก็บอกว่าอยู่บนก้อนเมฆ อ่า ไอ้ควายสายบุรีบอกว่าอยู่บนฟ้า อ่า อ่าอีกคนหนึ่งบอกว่าอยู่บนอารัช อ่าอีกคนหนึ่งบอกว่าเหนืออารัชห้าร้อยปี อ่า อีกคนหนึ่งบอกว่าสู้สู้สู้ แล้วสมุนจะตามยังไงถูกอ่ะ นี่คือความจริง ที่บรรดาพวกเราที่มีความรู้แต่แต่เห็นแก่ประโยชน์ไม่กล้าพูด แต่สายของเราไม่ว่าครูคนไหน ไม่ว่าอุลามะคนไหนบนโลกใบนี้ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะประเทศอื่นก็เหมือนถ้าสายอะห์ลิสซุนนะห์ เหมือนกันหมดอากีดะห์อัลลอฮ์มีก่อนที่มีก่อนทิศ เลยจะไปให้ที่ให้ทิศกับอัลลอฮ์ไม่ได้อย่างเด็ดขาด อ่า นี่คือประเด็นคำถามที่สามที่ท่านถามว่า อ่าอิบนุตัยมียะห์กับอิบนุฮัมบัลติดคุกเหมือนกันไหมอ่าเหมือนในแง่ติดคุกอ่า แต่ ข้อหาคนละเรื่องคนละอย่างกัน อ่าความบารอกัตอิหม่ามอะห์มัดสูงมาก ในขณะที่ความบารอกัตและความการอมัตของอิบนุตัยมียะห์ไม่เคยปรากฏให้เห็น อ่า ขนาดปลังเอเกาะยาคนยุคยุคอาคิรซามานยังเห็นบารอกัตกันลุยหมด เพราะอากีดะห์เขาถูกอิบาดะห์เขาใช้ได้ อ่าอัลลอฮ์ก็ให้บารอกัตแหละ แต่นี่อากีดะห์ไม่รู้อะไร อ่าเกิดยุคก่อนสักเปล่า เลยไม่มีบารอกัตให้เห็นไม่มีกรอมัตให้เห็น อิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลตอนที่ถูกเฆี่ยน เข็มขัด อ่าเข็มขัดเนี่ย หลุด ยังมีมือทองนะโผล่จากใต้ดิน อ่า แล้วก็ใส่ ใส่กางเกงที่แกใส่กางเกงอยู่ข้างในกางเกงขายาวอยู่ข้างในมันจะมีเข็มขัดรัด ข้างนอกเป็นเสื้อโต๊บแหละ อ่าเมื่อถูกแส้นี่นะจนเข็มขัดนี่ขาดเมื่อขาด ร่วงลงมายังมีมือทองนั่นแหละ จับแล้วก็ใส่ ซึ่งประจักษ์พยานเห็นเป็นหมื่นคน ที่มีระบุในกิตับดุรุสซามีนถ้าพี่น้องเคยเรียนดุรุสซามีนพี่น้องจะเห็นอิบารัตตรงนั้น อ่า ในขณะที่บรรดามุญัสซิมะห์ที่เราเห็น ที่เรารู้จักมีใครบ้างมีบารอกัตให้เราเห็น มีใครบ้างมีการอมัตให้เราเห็น ไม่มีแม้แต่คนเดียวมีแต่บ้าน้ำลายกันทั้งเพ มั่วกันทั้งนั้นแหละ อ่า